สวัสดีทุกคนครับ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณสมาชิกรัฐสภา 324 เสียง โดยเฉพาะสว 13 ท่าน ที่โหวตเห็นชอบให้ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ผมทราบดีว่าสวหลายท่านเผชิญแรงกดดันมากมาย ที่รุนแรงหนักหนาจากการตัดสินใจในครั้งนี้ ที่สำคัญที่สุดครับ ผมขอขอบคุณทุกแรงใจ ทุกแรงสนับสนุนจากประชาชนทุกคน แต่ก็ต้องขออภัยทุกท่านที่เรายังทำไม่สำเร็จ อย่างไรก็ตามครับ ในฐานะพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งที่ผ่านมา พรรคก้าวไกลมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชน นั่นก็คือการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ วันนี้เราพยายามทำทุกวิถีทางตามครรลองประชาธิปไตย เพื่อให้เสียงของประชาชนได้รับการตอบสนอง เจตนารมณ์ของประชาชนได้รับการเคารพ และนี่คือการต่อสู้ร่วมกันไม่ใช่แค่ของพรรคก้าวไกลและ 14 ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกล ไม่ใช่แค่การต่อสู้ของ 8 พรรคตัวแทน 27 ล้านเสียง แต่คือการต่อสู้ของคนไทยทั้งประเทศ เพื่อยืนยันว่าเสียงของประชาชนต้องเป็นเสียงที่กำหนดอนาคตของประเทศนี้ ขอให้เราเดินด้วยกันต่อไปตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้ แต่เวลาของเราเหลืออีกไม่มากครับ เพราะผมทราบดีว่าประเทศไทยเดินต่อไป โดยไม่มีรัฐบาลของประชาชนแบบนี้ได้อีกไม่นาน ภายใต้เวลาอันจำกัดนี้ผมเหลือโอกาสอีกไม่กี่ครั้ง ที่ต้องต่อสู้ร่วมกันใน2สมรภูมิ เพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชนให้สำเร็จ สมรภูมิที่ 1 ที่จะเกิดขึ้นในอีก 4 วันข้างหน้า คือการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ 19 กรกฎาคม และสมรภูมิที่ 2 ก็คือการยื่นเสนอแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 เพื่อตัดอำนาจสวในการเลือกนายกถาวรตลอดกาล ทั้งสองสมรภูมิจะไม่มีวันชนะได้ หากเราไม่สามารถเปลี่ยนใจสวให้ยืนอยู่ข้างประชาชน ผมจึงขอให้ประชาชนทุกคนร่วมทำภารกิจกับผมในสองสมรภูมินี้ โดยการส่งสารถึงสวในทุกวิถีทางทุกวิธีการที่ท่านนึกออกย้ำว่าขอเป็นวิธีการสร้างสรรค์ ช่วยกันเชิญชวนให้สวโหวตนายกตามมติประชาชน หรือโหวตยกเลิกมาตรา 272 เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน หากพวกเราทำเต็มที่ในสองสมรภูมินี้แล้ว เป็นที่ชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลไม่มีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้จริงๆ ผมพร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทยโดยเปิดทางให้พรรคอันดับ2คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร่วมรัฐบาล 8 พรรคภายใต้ MOU ที่ทำร่วมกันไว้ และผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลทุกคนพร้อมสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย แต่กว่าจะถึงวันนั้น เราไม่ยอมแพ้แน่นอนครับและขอทุกคนมาร่วมกันต่อสู้เพื่อให้ได้จนถึงที่สุด ผมคนเดียวหรือพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวไม่อาจเปลี่ยนใจสวและนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนได้จริงจึงต้องขอแรงพลังจากทุกท่านร่วมทำภารกิจเพื่อให้เราสามารถจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้สำเร็จ อนาคตของพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในมือของพวกท่านทุกคนแล้ว มาช่วยกันส่งสารเพื่อเปลี่ยนใจสวกันครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ